วันนี้นะครับเราจะมารีวิวเป็นชุด ป๊อปคอร์นเซตนะครับจากเมเจอร์นะฮะ ก็เมเจอร์ออกมาด้วยกันสองชุดนะครับคือชุด อันนี้เป็น Batwing Set นะฮะก็ ซื้อป๊อปคอร์นนะขนาดหกสิบสี่ออนซ์ซื้อแล้วได้ป๊อปคอร์นหกสิบสี่ออนซ์สองกล่องแล้วก็ น้ำอัดลมขนาดสามสิบสองออนซ์สองแก้วนะครับแล้วก็ได้มินิ Batwing เนี่ยหนึ่งชิ้น นะครับแต่ว่าเงื่อนไขเขามีคือต้อง เด็กอายุไม่เกินสิบสี่ปีนะครับแล้วก็ต้องมีตั๋วหนังด้วยถึงจะซื้อชุดนี้ได้นะ สำหรับชุดล่างนี้เป็น Hero Box Set นะครับในหนึ่งชุดเนี่ย ประกอบด้วย Super Hero Box Bucket เนี่ยพร้อมถังป๊อปคอร์นขนาดสามขนาดเก้าสิบแปดออนซ์ชิ้นหนึ่งแล้วก็น้ำอัดลมขนาดสามสิบสองออนซ์สองแก้วนะครับ ก็ราคามันสามร้อยสิบถึงสามร้อยห้าสิบแต่ละที่นะแต่ว่าราคาพื้นฐานทั่วๆไปก็ชุดนี้สามร้อยสามสิบ แล้วก็ชุดกล่องนี่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับเท่านี้แหละ เอามาดูกันดีกว่า นะครับเดี๋ยวให้ดูชุด อ่ะนี่ไปก่อน นะครับนี่ก่อนชุด Hero Box Set นะฮะ คือไม่ได้ไปซื้อเองหรอกฝากเขาซื้อมานะครับคุณกิ๊ก ชื่อคุณกิ๊กนะฮะไม่ใช่กิ๊กผม จากลพบุรีนะครับก็ฝากเขาหิ้วมาให้ คุณแม่กิ๊กอ่ะ เคลียร์กันไป
กิ๊กพี่มีเหรอคะ
เพิ่งส่งมาวันกี้เมื่อกี้เลย
อยากรู้
นะครับ อ่าไปดูกัน กล่องนี้มีคนบ่นกันมากนะครับเรื่องเขาบอกว่าเมเจอร์ทำเอง Major Cineplex Exclusive Collection นะครับเขาบอกไม่ใช่ของ Lego มาดูกันตรงนี้เดี๋ยวชัวร์ไป ชื่อสินค้ากล่อง Lego ผลิตโดยบริษัท Major Cineplex Group นะฮะผู้ผลิต พี เอ็น จี Group เนื้อ พี พี Food Grade วิธีใช้ใช้ใส่อาหาร วันนั้นปีผลิตมกราคมหกสิบข้อควรระวังห้ามนำเข้าใกล้เปลวไฟทำมาแล้วรูปกับบล็อกรูปคล้ายๆกับบล็อก Lego นะครับมือเมเจอร์ทำเองนี่สั่งเขาผิดผลิตเอง นะครับเปิดตรงนี้นะฮะ นี่ความจุมัน เก้าสิบแปดออนซ์นะครับถ้าซื้อหน้าโรงเขาจะใส่ป๊อปคอร์นเข้าไป นะก็ประมาณนี้ นะครับเทียบกับมือแล้วกันไหมทัดไม่อยู่ตรงนี้ ก็โอเคครับความแข็งแรงนะ นะครับ ใช้ได้เลยทนทานครับ ทุบก็ไม่พังไม่ยุบไม่นะเจ็บมือ <laughs> นะครับโอเคใช้ได้ แข็งแรงครับไม่เบี้ยวไม่บูดอะไรอย่างที่บางคนบอก นะครับปิดสนิทไหม โอเคเลยแน่นหนา จริงแล้วเนี่ยอันนี้มันมันเหมาะสำหรับเป็นเก็บพวก Lego นะ ใส่ไปมันก็โอเคนะหรือมี minifigure มีอะไรใส่เข้าไปโอจุนะความจุนะครับสำหรับเซตนี้ เมเจอร์ทำเองแต่โอเคแข็งแรงนะครับ ก็ใช้วิจารณญาณเอาเองว่าจะซื้อไม่ซื้อนะครับสามร้อยห้าสิบบาท แต่ซื้อได้เลยไม่มีเงื่อนไขอะไรอันนี้มาดูชุดนี้นะครับคือชุดมินิ Batwing นะอันนี้เงื่อนไขเยอะต้องมีเด็กไปด้วยเงี้ยซื้อได้ที่หน้าโรงนะฮะแล้วก็ต้องมีตั๋วหนังด้วยสิบสี่ปีมาดู bag กันก่อนถุงนะครับ The Batman Movie Lego นะครับเจ็ดถึงสิบสี่ สามศูนย์ห้าสองสี่ The Mini Batwing นะครับ The Mini Batwing อันนี้ของ Lego แท้นะฮะนะครับเป็นโปรโมชั่น Lego Batman Movie ก็ในถุงก็จะมีชิ้นส่วนมาใส่มาให้แล้วก็มีใบคำแนะนำการประกอบนะครับสิบแปดขั้นตอนนี่นะครับสิบเจ็ด สิบเจ็ด แปด สิบเก้านะครับก็ประกอบกันไปแล้วก็นี่ประกอบละดูรอบๆอันนี้ดีกว่าได้ชัดนะเห็นไหมครับกล่องมีประโยชน์นะ <laughs> น้ำหนักมันเยอะฐานหมุนก็ไม่หมุนเช่นเคยต้องซื้อฐานใหญ่กว่านี้มาดูใกล้ๆเนี่ยฮะนี่นะครับแล้วก็ตรงนี้เขานี่ได้ทำทางนี้ได้นะครับนะครับคลิปนี้แมวกวนนะไม่ค่อยมีสมาธิเลยโอเคนะมีชิ้นส่วนเกินมาให้ด้วยเผื่อหายครับห้าชิ้นนะก็สนใจก็ไปจัดกันนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับเฮ้ย